สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เข้าครัวกับพี่ภาอีกแล้วนะคะ วันนี้วันปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีปีใหม่นะคะ นี่พี่ภาทำกับข้าว ให้ครอบครัวค่ะ ทำโรสบีฟกับหมูค่ะ โรสบีฟกับโรสหมูนะคะ ทำทั้งสองอย่างเลยค่ะ ทำสองอย่างด้วยกันนะคะ พี่ภาชอบทำเรื่องยากๆให้ตัวเองนะคะ ทำอย่างเดียวมันไม่เหนื่อย ต้องทำเยอะๆนะ แล้วก็จะทำเอ่อบรอกโคลี ราดซอสให้ลูกสาวด้วยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ แล้วก็ในช่วงที่เวลาทำกับข้าวไปนะคะ พี่ภาก็ จะหั่นไก่นะคะ เก็บนะคะ เก็บเข้าช่องแข็งนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่เป็นไก่งวงนะคะ เป็นไก่งวง ตัวโตมากนะคะ Thank you.
Yeah, right.
Yeah, you can wrap there for me. Can I charge? Uh, they bright enough? And what what you think they my video they they bright enough? No, but they do no?
Yeah. Just need to find the right plug in it for you.
Uh, should be okay, darling. ตัวใหญ่มาก อีตอนหอบไม่คิดนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าพี่ภาจะชอบนะคะทุกคน พี่ภาไม่ได้ชอบนะคะ เนี่ย พี่ภามั่นใจว่า พวก เนี่ยขาเขอเนี่ย พี่ภาต้องทิ้งนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ เนี่ย มันไม่มีคนทานค่ะ คุณสามีก็ไม่ทานนะคะ ขาตรงขาตรงอะไรมันเนี่ย พี่ภาก็เมื่อก่อนเคยเก็บไว้นะคะ เคยเก็บทำแล้วก็เก็บเอาไว้แล้วก็สรุปก็ไม่เอาออกมาทานนะคะ ได้อ๋อโอเค I can to say the plug they not have plug too.
Hmm.
อ่ะ they work now. What happened then?
I'm going to try
ดูแขนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แขนเบลอเบเตอร์เลย เสียดายเสียดายนะคะ ครอบครัวเล็กแต่ซื้อที่ทำไมถึงซื้อตัวใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋า ไม่ได้อยากจะซื้อตัวใหญ่หรอกค่ะ เอ่อเขาลดราคาค่ะ เขาลดราคาจากสี่สิบ สี่สิบเก้า สี่สิบหกปอนด์ เหลือหกปอนด์ แล้วเพื่อนๆจะเอาจะเอาหรือเปล่าแล้วคะ ก็เลยก็เลยเอาค่ะ แล้วก็พี่ภาก็จะมาแล่เอาตรงอกมันนะคะ เก็บเอาไว้ให้คุณสามี ส่วนพวกเครื่องในมันนะคะ นี่ค่ะจะเป็นถุงมาอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเป็นคอ เป็นตับนะคะ ก็จะใส่ลงมาในนี้นะคะ พาต้องเอาแขนเอาอะไรออกก่อน จะเรียกปีก จะเรียกปีกก็ไม่เรียกนะคะ เรียกแขนนะคะ เพราะว่ามันใหญ่เหมือนแขน อ้าว แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ this one gone as well my computer อ๋อ No, not that one.
เว้ยหนอเว้ยหนอแบตเตอรี่ Why they run out so quick? ลุยถ้วยลุยถ้วยพี่พาทำหลายอย่างก็หันหน้าหันหลังหันหน้าหันหลังนะคะนี่ทำผักนะคะราดราดชีสซอสให้ลูกนะคะเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะใส่เกลือนิดนึงนะคะใส่ในซอสของพี่พานะคะอร่อยเลิศตะเหม็นเป็นนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วพี่พาก็จะใส่แป้งลงไปนะคะใส่ให้น้ำมันเข้มข้นหน่อยนึงค่ะดูสิคะเพื่อนๆอกเดียวค่ะเนื้อสวยอยู่นะคะนะคะพี่พาแล่ออกมา If I cook all this in one you you can't eat any love.
No.
I I got to make I got to make this two.
Uh,
เอ๊ะเฮีย love.
uh-huh.
โอ้ยตาเนาะตาเอ้ยตา
Um, I don't know.
You can
It's only a quarter there. I
you you can do from here for me. Uh, you can turn you can put on hold for me if you want.
Uh,
ทำกับข้าวปีใหม่ไปด้วยจ้ะแล้วก็มาคุยให้น้องนิกกี้ไปด้วยน้องนิกกี้ชั่วโมงได้ครบแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะวันนี้อบอบหมูกับอบเนื้อด้วยกันค่ะแล้วก็แต่ที่หั่นอยู่นี่หั่นเก็บจ้ะหั่นไก่งวงเก็บลูกตัวเบ้อเลยลูกหนู ตัวโตมากเลยค่ะ จะหั่นแช่เอาไว้นะคะ แม่พาไปซื้อ ไปซื้อจากตัวเกือบสองพันนะลูก เกือบสองพันลดลงมาเหลือประมาณ ประมาณสองร้อยกว่าๆแม่ก็เลยซื้อค่ะ ช่วงที่ก่อนก่อนจะปีใหม่อ่ะลูก ก่อนจะคริสต์มาสนะลูก ลูกหนูดูอกหนึ่งมันนะ นี่นี่อกหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อกหนึ่ง ค่ะเพื่อนๆ ตัวเบ้อเลยค่ะ ตัวโตมาก โอ้ยซี่โครงนี่เนาะคิดถึงบ้านเราเนาะ เอาให้ที่เอาให้คนที่ว่าเขากินเหล้า แก้มเหล้านะคะ โอ้ย มันทานมันมันมันไม่ทานจริงๆค่ะ คนคนทานมันน้อยนะคะ ลูกสาวคนโตก็ไม่ทาน นะคะ ทีนี้เสร็จแล้วเราทำไงแล้วก็ จะเอามาใส่ถุงนะคะ เอามาใส่ถุงเก็บ แล้วก็ใส่ช่องแข็งค่ะ กินได้นานเลยละค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ หญิงหญิงก็บอกว่าดีใจกับน้องนิกกี้ด้วยค่ะ ได้ชั่วโมงผ่านแล้วเหลือเหลือคนติดตามค่ะน้องหญิง น้องยังเหลืออีกเยอะค่ะ ยังไม่ถึงห้าร้อยเลยค่ะน้องหญิงแต่ก็ได้เพิ่มขึ้นมาเยอะ เอ่อถ้าถ้าแม่หยุดไลฟ์ตอนนี้นะคะ น้องก็จะไม่มีคนรู้จัก แม่ก็เลยต้องไลฟ์ไปเรื่อยๆก่อนให้ ให้ได้ คนติดตามให้ครบก่อนค่ะลูกหญิง ก็ขอบคุณคุณจุฑามาศนะคะ อยู่เป็นเพื่อนน้องนิกกี้ตั้งแต่เริ่มไลฟ์วันแรกนะคะ จนถึงวันนี้นะคะ ก็รู้แล้วว่าน้องน้องได้ชั่วโมงครบแล้ว แต่คุณจุฑามาศก็ยัง แวะเวียนเข้ามาดูแลให้ตอนตอนที่แม่หลับ ตอนที่พี่พาหลับนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณจุฑามาศ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็สบายใจไปแล้วอย่างหนึ่งเนาะไหนๆเราทำแล้ว ตัวแกเองแกก็ดีใจนะคะ แต่แกแกเหมือนกับ แกก็ยังเด็กอยู่แกก็ยังห่วงว่า แกจะทำอะไรดี ที่แกคุยคุยอยู่ แกคุยคุยอยู่เอ่อแกก็อยากจะ เอ่อ <coughs> ตอนแกเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยแกจะไลฟ์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย พี่ภาก็บอกว่าได้หนูจะทำอะไรก็ได้ให้ให้มันเป็น ที่หนูทำอ่ะ แล้วถ้าแกได้ทำจริงๆแล้วพี่ภาก็จะได้ปล่อยค่ะพี่ภาก็จะได้ปล่อยมือให้แกทำของแกไปเอง ดูสิคะเนี่ยไก่ตัวหนึ่ง เขาทานแต่อก ส่วนเนื้อส่วนอย่างอื่นก็ นะคะก็ ทำไงได้นะคะ ตัวเองจะไปว่าเขาก็ไม่ได้พี่ภาเองก็ไม่ทานนะคะพี่ภาเองก็ไม่ทาน จะเอามาทำอะไรทานดิจะว่าไม่ทานเลยก็ไม่ใช่นะคะคือมันทานคนเดียวไม่ไหว <laughs> คิดถึงสมัยเด็กๆนะคะเขาเอาเนื้ออะไรมาเก้งกวางอีเห็น กระจงกระลอกนะคะทานหมดเลยค่ะตอนนี้เลือกเหลือเกินเพราะมันมันแก่แล้วมันได้กลิ่นค่ะ พอเราแก่ตัวไปแล้วกลิ่นมันจะแรง เหมือนกับเรารับรู้กลิ่นมากขึ้นนะคะ ก็ค่ะพี่ภาก็หั่นแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าได้อกสวยๆนะคะสองอกก็ทำเป็นก้อนไว้เป็นสี่ก้อนนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวพี่ภาจะเอาไปแช่ช่องแข็งพี่ภาเสียดายมากเลยค่ะเนี่ย เขา เขาไม่ทานหรอกค่ะที่นี่เขาก็ ถ้าคนที่นี่จริงๆนะคะเขาไม่ทานกันก็คนไทยเราก็จะเอามาแกงมั่งอะไรมั่งนะคะก็พอพอได้อยู่นะคะแต่ ก็ก็ไม่เท่าไหร่ยิ่งตัวพี่ภาเองพี่ภาชอบผักต้มค่ะพี่ภาชอบทานผักต้มกับน้ำพริกเนี่ยโอ้ยสวรรค์โปรดเลยนะคะแล้วก็ดูสิคะเพื่อนๆขานี่อะค่ะ พี่ภาเสียดายมากเลยค่ะ เสียดายมากๆเลย สองขานะคะแล้วก็มีพวกเครื่องในดูสิคะ ไม่ให้พี่ภาเสียดายได้ไงตอนเป็นเด็กนะคะ เขาเอาอะไรมาให้ทานก็ทานตอนนี้ก็นั่งคุยกันนะคะก็ บรรดาพวกเราทั้งหลายนะคะก็ไม่ไหวกันนะคะแล้วในร้านนะคะอย่างพวกตรงนี้นะคะก็จะขายถูกมากเลยค่ะ พี่ภาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะเพื่อนๆขาก็ยังไงก็อย่าลืมกด ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ภาด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่ภาด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำ คลิปนะคะ ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ